ไม่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยที่กำลังคนอยู่อะให้ใครกิน
ก็ป๋าไง
ไอ้ปลาเหรอ
ก็ป๋าอยากกินเองอะ
เอา มา
ปริญ ปริญ ทีวี ใจ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะวันนี้ปินปินจะมาทำ มาม่า เผ็ดเกาหลี
ให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊ากินเหรอ
ใช่
มาม่ากินด้วยแล้วปินก็ลองกินด้วยเส้นหนึ่งโอเคไหม
ไม่
เฮ้ย กินดิลองดูมันเผ็ดขนาดไหนอ้าววิ่งหนีไปซะแล้วไปช่วยไปช่วยป๊าทำมาล่ะ
ไม่ช่วยแต่ไม่กิน
กินเส้นหนึ่งลองดูมันไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอก
ไม่ มันไม่ใช่สำหรับเด็ก เด็กมันจะกินเผ็ดได้ไง
คล้ายๆมาม่าโดเรมอนหนูอะเผ็ดขึ้นมานิดหนึ่งนี่มาม่าเผ็ดเกาหลี
ไม่เอา
นี่เผ็ดเผ็ดคูณอะไรนะ คูณอะไร
แปด
คูณแปดเลยเหรอจริงอ่ะ โอ้แต่สีมันน่าเผ็ดมากเลย
พี่แม่
ไฟกินแล้วไฟลุกอ่ะ
กินอ่ะ พี่ไม่อยากกินอ่ะ
ต้องกิน
ไม่
<laughs> ต้องกิน
ปินสั่งมาให้ป๊า
เอ้าอยากให้คนอื่นเผ็ดเหรอ
โอเค
โอเคจ้ะ
นี่ของหนู
อ่ะไว้กินอันนี้ของหนู
อันนี้ของหนู
<laughs> โอเคค่ะไปช่วยป๊าป๊าหม่าม้าทำนะโอเคไป นี่ซองเครื่องปรุงเขา
เดี๋ยวปินใส่
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ต้องต้มน้ำก่อนต้มน้ำแล้ว
ให้ปินใส่ซอสเองได้ไหม
เสด็จน้ำก่อน โอ้ยแต่ถ้ามันโดนมือมันจะแสบหรือเปล่า
มันแสบนะเดี๋ยวมันเผื่อมันแตกนะมันหนูลองชิมหน่อยนึงแบบแม่ก่อนให้เส้นเล็กๆไง
ไม่
อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไมไมโครเวฟเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่เอาอ่ะ
เออ
นี่เราก็เข้าไมโครเวฟเลยง่ายๆนะคะ
ห้านาทีอ่ะ
ส่วนปินกินไหนคะ มาม่าหมูสับโอเคเดี๋ยวก็ทำเนาะ
พอเสร็จโตปินจะต้มแบบ พอปินจะปิดโต๊ะมันก็เสร็จเลย
พร้อมกินเลยใช่ไหมโอเคป๊าป๊ากินมาม่าเผ็ดเกาหลีปินกินมาม่าหมูสับ มากิน
แม่ซื้อมาให้ปิน
กินเป็นเพื่อนป๊าด้วยนะ
เอ้าปินแกะไปแล้ว
โอเคไหม ฮะ
ปินแกะข้างหลังไปแล้ว
เออโอเคไปทำกันทำกันเลยค่ะโอเคค่ะ
ปินแกะเอง เสียง
ปินเราลวกเส้นเสร็จแล้ว และแล้วก็พร้อมทั้งสองอย่างเลยทั้งมาม่าเผ็ดเกาหลีแล้วก็ มาม่าหมูสับของปินปินนะคะ
ร้อน
ร้อนสิ
ร้อนของตัวเองอ่ะ
เออนี่นี่นี่มาม่าคุณแม่กำลังจะใส่เครื่องปรุงนะคะ
หนูเทอ่ะ หนูเท
ใส่ให้เป็น
อ่ะหนูเทเลย
อันนี้ตัวเผ็ดเลยเนี่ย
อ่ะหนูเทสิ
เทเลย
เทได้จับดีๆสิลูก
ไม่อ่ะเป็นเทนี้
มันไม่เผ็ด
โอเคโอ้โหนี่ดู
เอง
นี่แหละ
ดำปีเลย
ดำปีเลยอ่ะอันนี้แหละสูตรลับความเผ็ดมันอยู่ตรงนี้
<laughs> ปลาคุก
ยังไม่คลุกเดี๋ยวหนูใส่ สาหร่ายไปด้วยเพิ่มความอร่อย
คลุกได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่สาหร่ายทีหลังใช่ไหม
อ่ะเหรอ อ่ะให้คุณแม่คลุกเลยค่ะ
ใช่ก่อนสิ
เอาคลุกใส่ก่อนเลยเหรอ ให้ใส่ก่อนเลยเหรอคะ
นี่ อ่านี่ปินปินใส่ได้เมื่อกี้ใส่แล้วเดี๋ยวกลัวมันแสบ ถ้าโดนมือกลัวแสบใช่ไหม โอ้โหโรยสาหร่าย มี มีงาด้วยใช่ไหม
ให้หนูคน
อ่ะปีนโคนได้
คนอยู่ในนี้นะอ่าใช่นั่นแหละคนสองอันอย่างนั้นแหละคนไปเรื่อย
โอ้โห อื้อหือกิน กินเผ็ดมาเลยอ่ะ คุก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 แรง นี่ นี่ อื้อหือ คลุกให้ทั่ว อย่าให้มันมีสีเหลืองๆเลยให้มันเปลี่ยนสีให้หมด ปินจะลองกินไหมเนี่ย
ปินมีของตัวเองอยู่
เล็กอันให้ใครกิน
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยที่กำลังคนอยู่อ่ะให้ใครกิน
จะปลาไง
ไอ้ปลาเหรอ
จะปลาอยากกินเองอะ
เอา มา
จะปลาบอกว่าเอาอยากกินมาม่าเผ็ดคูณ
คูณเลยอันนี้คูณแปดเลยเหรอ
คูณแปดอ่ะ
อืม คูณเองเลย
อืม เกิดเป็นคนผิด
ไม่เป็นไรคนเลยให้มันอยู่ในชามนี่แหละ โอ้สี ป้าจะกินได้ไหมเนี่ยป้ากินเผ็ดไม่เก่งด้วย อ่ะพี่ลองพี่ลองเลียนตะเลียตะเกียบหน่อยดิ
แดงเลย
ลองเลียตะเกียบหน่อยดิ ไม่ใช่อันนี้ดิเลียตะเกียบอันนี้ดิ
<laughs>
ไม่เผ็ดหรอก ฮะ
ปินมีของตัวเอง ไม่เอาหรอก
ป้าไม่เชื่อหรอกว่ามันเผ็ดขนาดนั้นอ่ะ นี่คุณแม่ก็มาคนให้มันเข้าเนื้อเข้าเส้นอีกหน่อย
ๆอย่าเพิ่งนะคุณเออ
คุณแม่เอาปูอัดมาทำไมคะกินแก้เผ็ดใช่ไหม
กิน กินรวม
เผื่อเผ็ดเผื่อเผ็ดกินรวม
กินรวม
อ่ะ
รวม
ปิน เดี๋ยวลองปรมาจารย์ แห่งความเผ็ดคุณแม่ ลองก่อน ดีไหม
อืมแม่กินมันน่าจะเผ็ดแม่เคยกินแล้ว
คุณแม่กินไม่เผ็ดคุณแม่กินเผ็ดเก่งมากๆ
แม่ คุณแม่ชอบกินเผ็ดใช่ไหมอ่ะ
ใช่
กินเผ็ดเก่งมากคุณแม่
ใช่ไหม
ใช่แม่ชิมให้ดูก่อนมันก็เผ็ดนะแต่มันก็ไม่ได้เผ็ดถึงขนาดทนไม่ได้นี่
อ่ะเดี๋ยวลอง
อร่อยไหมคะแม่
คุณแม่ อือหือ เผ็ดระดับไหนเผ็ดระดับไหน
ปากแม่แดง
เผ็ดเฉย
เผ็ดเฉยๆคุณแม่เฉยๆอ่ะคุณแม่กินพริกเป็นเม็ดอ่ะ
ๆใส่พริกเพิ่มเปล่า
กิน นั่น ยังเขายังไม่ลองลองกินเลยไม่รู้มันจะเผ็ดเปล่า
อ้าวแล้วเครื่องปรุงพริกไปไหนอ๋ออยู่นี่ ใส่พริกเพิ่มไหม
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ ให้เขากินธรรมดาก่อน
ไม่ได้เผ็ด
คราวนี้ป้าลองบ้างนะดูนี่เป็น
ป๊ากินคำใหญ่มากอะพิน
มันใหญ่มากอ่ะ น้ำอยู่ไหนอ่ะ ยังไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นแหม ป้าถามเฉยๆ เอาแล้วนะ
เห็นไหมอ่ะ
ไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหม
<laughs> มองหน้าปีนทำไมอ่ะ
ป๊าบอกกินได้ชิว
เอาน้องมาให้ปลาเร็วสิ
ๆอุ้ย
ก็ใช้ได้นะอร่อยนะ
เอาถ่ายป๊าต่อเร็วแม่ไปทำน้ำต้มยำมาม่าของแม่มั่งดีกว่า ถือไม่ได้
อ่ะอีกคำหนึ่งนะคะอันนี้ปินปินถ่ายให้เลย
ร้อนนะ
ว้าว อือหือ ดูตา <laughs> อ่ะปินลองลองกินนะกินเส้นหนึ่งมา เอาไหม
ไม่
นี่ของปินปินก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
คนยังคนยัง อร่อยไหมหอมนะ
อร่อยไหม หมูสับของคุณแม่
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
ร้อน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 
ร้อนร้อน
ร้อนอ่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่
อืม
ป้าว่ามันไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ
ใช่
ใส่พริกอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยว
ตัดเอง
ใส่พริกเพิ่มป้าว่าเฉยๆอ่ะนี่
แหมพริกในมาม่ามันไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก ต้องไปเอาพริกที่คั่ว
โอ้โห ขนาดนั้น นี่ใส่พริกเพิ่มนะคะ เผ็ดรู้สึกว่ายังยังไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่
ถ้าถึงใจอยู่อ่ะ
ถึงใจ ก็คงจะเผ็ดมากโอเคคลุกเลย โอเค ไปนั่งนั่ง
เดี๋ยวปินคุกให้
อ่ะอ่ะคลุกคลุกคลุกปินคลุกให้หน่อยแล้ว
โอเค
ระวังมาม่าตกคลุกให้ป้าหน่อยเมื่อกี้ใส่พริกป่นของมาม่าอีกห่อไปแล้วนะ โอเคพอละ อ่ะ อ่ะโอเคเรา ขอตัวกินมาม่าก่อนนะคะวันนี้เพลิดเพลินกับมาม่า
มากินด้วยกันเลยมากินพร้อมกัน
ต่างรสชาติ โอเคค่ะขอตัวกินก่อนนะ โอ้โหใส่ปูอัดลงไปในมาม่าด้วยเหรอ
ใช่มันกระโดดอ่ะ
อืม
มันกระโดดลงไป
ค่ะ นี่นะคะของป้าป๊าเรียบร้อย
ฮะ
เหมาหมด
กินเร็วอ่ะ
อ่า
กินกินไม่หมดเลยนะ
ใจเย็นค่อยๆกิน น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ไหนคะถาม
อ่าเดี๋ยวเราก็ขอตัวลาเพื่อนๆก่อนนะโอเคค่ะบ๊ายบายวันนี้กินเยอะนะเนี่ย นี่ <laughs> บ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปินปินด้วยนะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดกดกระไคร้ด้วย
โอเคค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปริญ ที วีด้วยนะคะบ๊ายบาย